อีกไม่นาน Toyota Yaris Cross กำลังเปิดตัวในไทยช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ ในฐานะที่เป็นรถคู่แข่ง Honda HR-V ด้านของขนาดตัวถัง พื้นที่ภายใน และการขึ้นรูปชิ้นส่วนภายในที่มีความพรีเมียมประมาณหนึ่ง แต่มีพละกำลังสมรรถนะไฮบริดที่ด้อยกว่า HR-V เล็กน้อย แต่ราคาต่ำกว่า HR-V อย่างเห็นได้ชัด และเชื่อว่าตลาด บี เอส ยู วี ที่เป็นรถขนาดครอบครัวทั้งภายนอกและภายใน ที่มีสมรรถนะขุมพลังไม่แรงเท่ากับ Honda HR-V แต่มีราคาต่ำกว่า น่าจะเป็นรถที่มีการแข่งขันกันสูง เพราะว่านอกเหนือจาก Toyota จะต้องส่ง Yaris Cross ASEAN Version มาทำตลาดแล้ว ในอนาคตยังมี Mitsubishi XForce มาทำตลาดในกลุ่มเดียวกับ Yaris Cross ในเมืองไทยด้วย นั่นหมายความว่ารถที่เป็น lower output แรงน้อยกว่า HR-V แต่ขนาดภายในห้องโดยสารเท่ากับ HR-V มันต้องมียอดขายมากแน่นอน Mitsubishi Motors ดูคาดหวังกับ XForce เป็นอย่างมากสำหรับตลาดไทยและอาเซียน เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยคือกลุ่มตลาดพวกเนี้ยมาแรงมาก และ สอง การทุ่มทุนการพัฒนารถทั้งคันดูตั้งใจไม่น้อยเลย ล่าสุดนะครับ สื่อมวลชน ออโต้ไดรเวอร์ ดอท คอม แห่งอินโดนีเซียรายงานว่า จุดขายจุดหนึ่งที่ Mitsubishi ยอมเปิดเผยมาแล้วก็คือ เจ้า XForce เนี่ยนำชิ้นส่วนช่วงล่างจาก Mitsubishi Evo X มาติดตั้งใส่รถคันนี้ด้วย ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าสมรรถนะการขับขี่ของตระกูล Evo เป็นอะไรที่เลื่องลือมากในสมัยก่อน และน่าจะทำให้คนรุ่นใหม่ในยุคนี้พอได้ยินกิตติศัพท์บ้างเหมือนกัน โดย Mitsubishi ใช้ชุดชิ้นส่วนช็อคอัพแบบเดียวกับ Evo X และมีขนาดช็อคอัพเท่ากับ Pajero Sport ซึ่ง Pajero Sport นั้นเป็นรถที่มีขนาดใหญ่กว่ามาก ผลลัพธ์ก็คือทำให้ Mitsubishi XForce มีสมรรถนะและการเข้าโค้งอย่างมั่นใจด้วยความเร็วสูงสุด หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแน่นอนว่าเมื่อวิ่งทางตรงก็ให้ความมั่นใจด้วยเช่นกัน พร้อมกันนี้สื่ออินโดนีเซียยังทดสอบโหมดการขับขี่ XForce บนพื้นผิวต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Wet Mode เป็นโหมดที่เหมาะสำหรับการวิ่งบนถนนที่มีน้ำขังเปียกหลังจากฝนหยุดตกสักพักหนึ่ง โหมดนี้จะควบคุมระบบ Traction Control ให้มีการทำงานที่จับตามองมากเป็นพิเศษ พร้อมกับการบังคับระบบ Active Yaw Control ที่ควบคุมการขับเคลื่อน และการเบรกระหว่างล้อซ้ายและล้อขวาให้ทำงานไปพร้อมๆกัน ผลลัพธ์ก็คือเมื่อทดสอบด้วย Wet Mode แล้วทำให้ตัวรถสามารถขับขี่ผ่านถนนน้ำท่วมขังอย่างมั่นใจกว่า ก็คือวิ่งบนถนนเปียกอย่างมั่นใจไม่มีการลื่นไถลเหมือนรถรุ่นอื่นที่ไม่มีระบบนี้ครับ คิดว่าทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับจุดขายที่ซ่อนเร้นของ Mitsubishi XForce ซึ่งจะมาไทยในขุมพลังไฮบริดล้วนครับในปีหน้า